อ่ะกรุ๊ป O เราทานอะไรที่ค่อนข้างจะเหมือนกับว่าเป็นดั้งเดิมพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเรามาดูซิว่าเครื่องดื่มของกรุ๊ป A มีอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
อ่าแต่รุ่นใหม่หน่อยใช่ไหมฮะ
นี่
อ่า
พัฒนาขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
เป็นพวกกลายพันธุ์นะฮะ
ใช่มีอะไรครับ
ไม่ใช่ X-Men นะพี่ป้อง
อ่านี่มีแตงโม cantaloop กล้วยมะนาวอันนี้ฮะ
อันนี้คือเป็นลูก prune ครับ
ลูกพูแล้วก็
ลูกโคลน
ถั่วแดงใช่ไหมครับ
แดง เฮ้ยอันนี้ดูน่าจะอร่อยกว่าผมย้ายมาอยู่กลุ่มนี้ได้ไหมฮะ
พี่ พี่ป้องมีน้องอะไรอยู่กรุ๊ป A บ้างไหมคะมีน้องที่รู้จักอยู่กรุ๊ป
น้องกิฟน้องเชอรี่น้องวายแหม
อ๋อเหรอ อ่า
อ่านะครับสังเกตไหมว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เราเริ่มทำการกสิกรรมขึ้นมาแล้วจุดเด่นของกรุ๊ป
เดี๋ยวเชิญพี่ป้อมนะคะ
A ก็คือสามารถที่จะดื่มหรือว่ารับอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะครับได้มากกว่าเพราะฉะนั้นในกลุ่มกรุ๊ปนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะมีเหมือนกับว่าเป็นอันนี้คือเราใช้เป็นถั่วแดงใช่ไหมครับมาแช่น้ำแช่น้ำเสร็จปุ๊บเรามาต้มก็สามารถที่ทำเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Smoothie ได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็มีเป็นสองทางเลือกเหมือนกันบางคนอาจจะชอบมีเป็นไฟเบอร์มีกากเยอะๆหรือบางคนอาจจะไม่ชอบมีไฟเบอร์เราก็ใช้วิธีเป็นกรองก็ได้แล้วแต่ทางเลือกนะครับอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอ่าเชิญค่ะ
ก็ เมื่อกี้เราเป็นปั่นแยกกากใช่ไหมครับแต่อันนี้คือเราจะทำเป็นกึ่งๆ Smoothie คือหมายความว่าทีนี้ลองกินดูละทั้งเนื้อทั้งน้ำดูว่าเป็นยังไงนะครับ
อืมอืมกล้วยนี่ต้องปอกเปลือกก่อนไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ใครใครกรุ๊ปเอใครใครกรุ๊ปใครกรุ๊ปเอครับ
อันนี้กรุ๊ป A ค่ะกรุ๊ป A มีใครกรุ๊ป A บ้าง
เอมีใคร
กรุ๊ปเอครับ
พี่พี่คนไหนกรุ๊ป A คะกรุ๊ป A มีแฟนกรุ๊ป A ก็ได้ค่ะมีแฟนกรุ๊ป A
สังเกตไหมครับว่าทานทานเนื้อสัตว์แล้วอาการนี้คือจะจะย่อยยากก็เป็นกรุ๊ป A
ใครกรุ๊ปเอมาลองฮะเลยเลย
ครับ
อ่ะกรุ๊ป A กรุ๊ป A เชิญ
กรุ๊ป A
มีให้ลอง
ค่ะกรุ๊ป A
กรุ๊ป A เชิญเลยครับ
นะฮะ
มาค่ะ
อ่าเชิญครับไหนลองไหนลอง
อ่ารบกวนคุณจอยครับต้องถามคุณจอยดีกว่าครับว่าปกติแล้วเนี่ยสังเกตไหมครับว่าตัวเองอ่ะจะทานแป้งได้มากในปริมาณที่มากกว่าคนอื่นแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีปัญหาสังเกตไหมครับสังเกตไหมครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าทานเนื้อสัตว์อะไรก็ตามจะมีความรู้สึกว่าอึดอัดย่อยยากเป็นไหมครับนิดนึงใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
กรุ๊ป A
<laughs> คือเผาผลาญของในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่ากรุ๊ป O นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะลองปั่นอะไรให้ดูนะครับแล้วดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับอ่าอันนี้เราก็ใช้น้ำต้มสุกช่วยนิดนึงนะครับอ่าปั่นทุกอย่างรวมกันนะครับคือผมมาอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ป้องจะได้ลองทุกกลุ่ม
ดื่มประมาณ
สุขภาพดีกันเลยทีเดียว
เวลาที่เราปั่นนี่นะครับแนะนำนิดนึงนะครับว่าผมไม่แนะนำให้ใช้น้ำแข็งในการที่ทำ Smoothie อย่างนี้นะครับเราสามารถทำได้โดยที่เอาผลไม้ไป frozen หรือว่าแช่ให้เย็นจัดนะครับแล้วก็มาปั่นดีกว่าการที่เราเอาผลไม้มาปั่นรวมกับน้ำแข็งนะครับคุณค่าทางอาหารทุกอย่างเนี่ยจะจะอยู่ได้ดีกว่านะครับดีกว่าที่เอาน้ำแข็งมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้เราก็ใช้วิธีปั่นแล้วก็เอามากรองนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ได้เหมือนว่าอ่าไม่หนักจนเกินไปนะครับ ปั่นแล้วมากรองนะครับ
มีค่ะมีค่ะพี่ป้อง พี่ป้องซื้อได้นะคะ
ผมงงเครื่องปั่นแยกกากนี่ผมเกิดมาผมเคยเจอเมื่อกี้เอง
ซื้อกับเชฟปอง
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือเนื้ออะไรคือกากเนี่ย
<laughs>
คืออันไหนเป็นเนื้ออันไหนเป็นกากเราต้องบอกว่าลักษณะของการกินแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อย่างถ้าแครอทใช่ไหมครับ
ค่ะ
การกินแครอทนี่คือถ้าเกิดว่าเป็นปั่นแยกกากเป็นน้ำอย่างนี้ก็จะได้คุณค่าทางอาหาร แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดกินแครอทสดเป็นกระต่าย
ค่ะ
เราจะได้คุณค่าทางอาหารน้อยกว่าการที่เรานำแครอทเนี่ยไปต้ม
อืม
พอไปต้มปุ๊บเนี่ยมันเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเอนไซม์ข้างในเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยหรือทำให้ย่อยง่ายหรือตามคุณค่าทางอาหารเนี่ยจะมากกว่าการที่รับประทานแครอทสดเป็นกระต่ายอย่าง
ซะอย่างนั้น
อ่า
นี้ครับ
นะคะ
ไม่รู้ว่าสิ
คืออย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราจับไปต้มก่อน
ไปต้มก่อนนะฮะไปกินดิบเลยไม่ได้นะ
ใช่ ครับ อ่าทีนี้นะครับ
อันนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับได้แล้วนะครับ
ได้แล้วได้แล้วอันนี้กรุ๊ป A นะคะ กรุ๊ป A
นี่เราลองครับ
เดี๋ยวให้คุณจอยนะคะ
นิดนึงนิดนึงครับนิดนึงครับ
คุณจอยจะได้ลองชิม
อ่าคุณจอยครับรบกวนนิดนึงครับ
ก็วันนี้เราจะให้ชิมเป็นช็อตนะคะ
พูดตามความจริงเลยนะครับ พูดตามความจริงเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
พูดตามความจริงด้วย
อร่อยไหมครับ
เห็นกรุ๊ป A กรุ๊ป A เชิญค่ะ แหม
ใช่ครับ
เอกเขายกมือ
ชมนะครับ
เสิร์ฟเชียร์
คือ
เนาะ
การที่ทำขอบคุณครับ การที่ทำเครื่องดื่มอย่างเนี้ย
อ๋อ
บางครั้งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่คุ้นเคยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่ารสชาติของอาหารเนี่ยเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคือไม่คุ้นเคยปุ๊บเนี่ยเวลาที่ใครก็ตามที่อยากจะต้องการความหวานเพิ่มเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมแนะนำว่าไม่ควรที่จะใช้น้ำตาล เราควรที่จะใช้สิ่งที่หวานตามธรรมชาติ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นน้ำผึ้ง
คือ
อ
เป็นต้นนี่นะครับ
ื ม
เป็นไงบ้างฮะ
หวานปานน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ
ทีนี้รบกวนคุณหมอมาใกล้ๆเลยไหมครับ
มาอยู่